สวัสดีจ้า วันนี้มีฮานอยของวันที่ 29 มาฝากนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราไปดูของวันที่ 28 ก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ เมื่อวานนี้วันที่ 28 ให้รูด 4 กับ 5 นะคะ 4 กับ 5 ของเรามากี่หน่อยเมื่อวาน มาหน่อยเฉพาะกิจนะคะ มาหน่อยพิเศษนะคะ แล้วก็มาหน่อยปกติ บนล่างเลยนะคะ 4 กับ 5 รูด 4 กับ 5 เรา แล้วก็มาหน่อย VIP ทั้งบนทั้งล่างนะคะ 4 กับ 5 ถือว่าตัวลูกของเราเดินดีนะคะ ใครที่ชอบรูดนี่ก็ถือว่าโชคดีนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ส่วนตัวเจาะของเราเมื่อวานนะคะ 41 42 47 ตัวเด่นของเราไม่เข้านะคะ แต่ 4 ก็มาอยู่เนาะ ส่วนตัวรองของเรา 50 53 58 นะคะ 50 นะคะ ของเราเข้าที่ VIP นะคะ เข้าที่ VIP นะส่วน 53 ของเราเข้าที่ปกตินะคะ ก็เมื่อวานนี้ 05 เข้า VIP นะคะ ล่างนะคะ ส่วน 53 ของเรานะคะ 53 ของเราเนาะ ตัวนี้เนาะ เข้าที่ปกตินะคะ นี่เข้าที่ปกตินะคะ ที่คนชอบ กันนะคะ ชอบเล่น 2-3 หน่อยนี้กันเนาะ ส่วนตัว กันของเรานะคะ 721 กับ 476 แล้วก็ 22 นะคะ เมื่อวานก็ ไม่มาเนาะ มาแต่ 17 นะคะ ถ้าใครตัดเล่นตัวนี้ก็ยังพอได้นะ ใครตัดเล่นนะ 71 ตัวนี้ก็ยังพอได้ ก็เข้ายังเข้าเฉพาะกิจบนนะคะ บนนะ เฉพาะกิจนะ ตัวย่อ มาดูนะคะว่าวันนี้ ของเรานะคะ จะเป็นยังไงบ้าง จะได้คู่ไหนในการมาเสี่ยงโชค ไปดูกันเลยจ้า มาจ้า มาดูของวันที่ 29 นะจ๊ะ วันที่ 29 นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ จะได้เป็นกำลังใจ จะได้มีแนวทางดีๆมาลงให้ต่อนะจ๊ะ เป็นฮานอยรวมนะคะ รวมหมายถึงตั้งแต่เฉพาะกิจมาเลยนะจ๊ะ ถ้าเราสังเกตเฉพาะกิจกับกาชาดไม่มา เราก็ลง3หน่อยสุดท้ายได้เลยนะคะ ทุกคน นะคะ วันนี้ให้รูด นะคะ ตัวรูดนี้ได้จากเด่นพิเศษนะคะ แต่ส่วนมากจะมาหน่วยแรกกับหน่วย2เนาะ ถ้าหน่วยแรกหน่วย2ไม่มาเราก็ มาลงที่3หน่วยสุดท้ายนะทุกคน วันนี้ให้รูดที่0กับ1นะจ๊ะ ให้ที่0กับ1นะจ๊ะ ให้เด่นที่ นะคะ วันนี้ให้เด่นที่0แล้วกันนะ เพราะว่าเรารูด0กับ1เนาะ ให้รูดที่0 7นะคะ0 8นะคะ0 9นะจ๊ะ07 08 09เลขก็ยังสูงอยู่เนาะ17นะตัวรอง17นะคะ18แล้วก็19นะจ๊ะ เรามีตัวกันให้เหมือนเดิมนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะทุกคน แนวทางเท่านั้นนะคะ เรามาดูตัวกันของเราว่าจะได้คู่ไหนเนาะ ตัวกันของเราให้ที่0 4แล้วก็1นะคะให้ไปตัดเล่นนะทุกคนนะ ซื้อ3ตัวด้วยตัดเล่นด้วยนะใครชอบนะก็ตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านนะจ๊ะ แล้วก็ให้อีกคู่หนึ่งก็คือ นะคะ อันนี้จะเป็นชุดเต็มของเรานะคะ ให้นะคะใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ใครจะชอบแค่ตัวเจาะก็เอาตัวเจาะใครจะชอบแค่รูดก็รูดนะคะเพราะรูดของเราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะแต่ก็ แล้วแต่คนที่ชอบนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะเฮงๆปังๆนะคะแล้วก็เข้ามาก็ดูก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะจะได้มีแนวทางนะมาทำคลิปลงแนวทางให้ทุกคนต่อนะคะก็ขอให้วันนี้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆสวัสดีจ้า